นะครับวันนี้มาพบแนวทางการจัดทรงของ Nissan March นะครับผมวันนี้ Nissan March คันนี้นะครับมาจากสมุทรปราการนะครับติดตั้งโช้คสตรัท ตรงรุ่นนะครับแบรนด์ Silver Neomax One นะครับเป็นสตรัทระบบโมโนทูบนะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกนะครับปรับค่าแข็งอ่อน 30 ระดับนะครับประกัน 15 เดือน นะครับ ประกันยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากหมดประกันไปแล้วนะครับอะไหล่เซอร์วิสมีทุกชิ้นนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ทางร้านเรานะครับมีความชำนาญนะครับกับโช้คสตรัทตัวนี้นะครับผมดังนั้นเราสามารถดึงศักยภาพของโช้คตัวนี้ออกมาได้เต็มที่เพื่อท่านได้แน่นอนครับผลงานการันตีกับโช้คตัวนี้มากกว่า 500 คันนะครับเกือบ 1,000 คันแน่นอนนะครับรีวิวมากมายนะครับสำหรับโช้คตัวนี้กับร้านเราเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเรามาชม นะครับว่าทรงรถคันนี้ออกมาทรงประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวมาคอยชมกันนะครับ
Like working out with Hervey. No way. I'm at the gym, you at the gym. It's a small world. I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right.
นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ Nissan March นะครับผมจากสมุทรปราการนะครับออกมาทรงประมาณนี้พอจะถูกใจ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนบ้างไหมครับผมสำหรับทรงซิ่งๆสำหรับ Nissan March นะครับผม feeling หนึบนะครับผม ขับรถความเร็วสูงๆนะครับรถมีอาการนิ่งขึ้นนะครับช่วยแก้ทรงนะครับโดยธรรมชาติของ Nissan March จะเป็นรถที่หน้ามันจะสูงกว่าหลังนะครับใส่โช้คตัวนี้ไปสามารถปรับทรงมาให้ดูสวยงามนะครับให้หน้าเตี้ยกว่าหลังนิดนึงนะครับเพื่อ ให้การทำงานของรถเวลาขับขี่ดีขึ้นนะครับผม นะครับฝากแนวทางนะครับการโหลดจัดทรง Nissan March นะครับ ไว้กับเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับได้ดูนะครับแล้วก็เป็นแนวทางนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook HP Automax นะครับหรือทางเบอร์โทร Line ID นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผมติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับผมปรับเซต feeling นะครับ มาถูกที่ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับผมการันตีนะครับผลงานรีวิวเรามากมายนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับขอบพระคุณมากๆครับผม
Yeah, 17. Damn. Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when cap and turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when cap and turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
In my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Namaste.